ทุกวันของชีวิตมีธรรมะให้เรียนรู้ ขอต้อนรับสู่ธรรมะวันวัน ธรรมะง่ายๆ อยู่ใกล้กว่าที่คิด
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะวันวัน ที่นี่เราจะได้พักใจจากความวุ่นวายของโลก แล้วหันกลับมาฟังเสียงแห่งธรรมะที่เรียบง่าย เพื่อให้ทุกวันของเราเป็นวันที่ได้พักใจ ในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินกันมานาน แต่จะมีสักกี่คนที่จะตั้งใจไปขบคิดถึงความหมายและคุณค่าอย่างแท้จริง นั่นก็คือเรื่องของความพอเพียง ท่ามกลางโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว เราเห็นผู้คนมากมายที่ดิ้นรน แสวงหา แข่งขันกันอย่างไม่หยุดพัก บางคนได้มากขึ้น แต่กลับทุกข์มากขึ้น บางคนมีทุกอย่างที่ใครๆปรารถนา แต่ในใจของเขากลับกลวงเปล่า นั่นเป็นเพราะเขายังไม่รู้จักพอ คำว่าพอเพียงในทางโลกอาจฟังดูเหมือนการจำกัดตัวเอง แต่ในทางธรรม พอเพียงก็คือการรู้จักประมาณ รู้จักความจริงของชีวิต รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่จำเป็น และอะไรคือสิ่งที่เกินจำเป็น ไม่ใช่การจำกัดตัวเองให้ต้องลำบาก ไม่ใช่ว่าจะห้ามมีความสุข ห้ามความสะดวกสบาย แต่เป็นการใช้ชีวิตที่มีสติและมีความสมดุล หลักธรรมเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนั้น ก็คือการดำเนินชีวิตโดยไม่สุดโต่งไปทั้งสองทาง ไม่หลงไหลไปในกามสุข และไม่ทรมานตนเองจนเกินไป แก่นแท้นี้ก็เป็นเรื่องเดียวกับคำว่าพอเพียงที่เราจะคุยกัน ในขณะที่เรามีมากจนเกินไป ใจของเราก็ง่ายแก่การถูกรัดรึงด้วยความกลัวที่จะสูญเสีย เมื่อเรามีน้อยจนเกินไป ใจของเราก็ถูกบีบคั้นด้วยความขัดสน แต่เมื่อเรารู้จักความพอดี ความพอเหมาะพอควร จิตใจจึงจะคลายและเกิดความสุขขึ้นได้ นับแต่โบราณมา คนจีนมีคติสอนใจกันมานานว่า จื้อจูฉางเล่อ แปลว่าผู้ที่รู้จักพอย่อมมีความสุขเสมอ นี่เป็นแนวความคิดเดียวกับคำสอนของพระพุทธองค์ เพราะในหลายๆ ครั้ง ความสุขไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราได้ครอบครอง แต่อยู่ที่ใจที่ไปตีค่าสิ่งเหล่านั้น ลองมองรอบตัวเรา คนบางคนอยู่ในบ้านหลังใหญ่ แต่ไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัว ไม่มีเวลาแม้แต่จะพูดคุย เปิดใจ เล่นสนุก หรือยิ้มให้กัน บางคนมีเงินมากมาย แต่กินข้าวไม่อร่อย เพราะมีเรื่องให้กังวลอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่ชาวนาบางคน กินข้าวกับกับข้าวเรียบง่าย เก็บผักที่ปลูกไว้มาผัด แต่ก็ยังยิ้มแย้มได้ทั้งวัน ความแตกต่างเหล่านี้อยู่ที่ใจของเขารู้จักพอ คำว่าพอเพียงจึงเป็นสุข ไม่ใช่เพราะเรามีทุกอย่างครบ แต่เพราะเรารู้จักหยุดที่จะเลิกตามสิ่งที่ไม่มีวันครบ ในแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงชี้ให้เห็นว่าพอเพียงไม่ได้แปลว่าจน แต่หมายถึงการดำเนินชีวิตอย่างมีเหตุผล มีสติ และมีภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะอย่าได้ลืมว่าพอเพียงเป็นทัศนะ เป็นแก่นสารของคนทุกคน ไม่ว่ารวยหรือจน ไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะต้องจนเท่านั้น แม้คนมั่งมีก็สามารถพอเพียงได้ เพราะพอเพียงไม่ใช่การลดจำนวนสิ่งของ ไม่ใช่การลดความสุขให้กับตัวเอง แต่เป็นการลดความอยากในใจ คนรวยที่รู้จักใช้ทรัพย์อย่างมีธรรม จะรู้จักแบ่งปัน ไม่หลงในอำนาจของเงิน ไม่ตกเป็นทาสของสิ่งของ เขาก็จะพอเพียงได้ไม่ต่างจากผู้ที่มีน้อย ในทางตรงกันข้าม คนจนที่ยังไม่รู้จักพอ ยังเอาแต่โลภ เฝ้าแต่อิจฉา ก็ยังไม่สามารถเข้าถึงคำว่าพอเพียงได้เช่นกัน เพราะพอเพียงไม่ได้วัดกันด้วยทรัพย์จากภายนอก แต่วัดกันด้วยความสงบ สันติจากภายใน ชีวิตที่สมถะไม่ได้หมายถึงความยากจน แต่หมายถึงความเรียบง่ายที่มีคุณภาพ สมถะในใจก็คือความสงบ สมถะในชีวิตก็คือความไม่ฟุ้งเฟ้อ ผู้ที่รู้จักใช้สิ่งของอย่างรู้คุณค่า รู้จักเก็บออม แต่ไม่ตระหนี่ถี่เหนียว รู้จักให้ แต่ไม่หลงไหลติดยึดกับการให้ ผู้นั้นย่อมดำรงอยู่ในทางสายกลาง ลองถามตัวเองดูว่า เรามีสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตครบหรือยัง เรามีอาหารให้ทานอิ่มไหม ที่อยู่อาศัยเราปลอดภัยไหม มีคนที่ให้รักและให้เข้าใจไหม ถ้าคำตอบคือมี นั่นก็แปลว่าเรามีไม่น้อยแล้ว และยังมีมากกว่าในอีกหลายๆคน สิ่งที่เหลือมากกว่านั้นก็คือความอยาก ซึ่งความอยากนั้นไม่มีวันสิ้นสุด เหมือนหลุมที่ถมไม่มีวันเต็ม พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความอยากเปรียบเสมือนกับไฟที่ไม่มีวันดับ ฉะนั้นความพอใจจึงเป็นเสมือนสายลมเย็นที่คอยดับไฟนั้น โดยไม่ต้องออกแรง เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้แล้ว เราจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีสติ เลือกที่จะใช้ เลือกที่จะพูด เลือกที่จะคิดอย่างพอเหมาะพอควร ไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และมีความสุขในทุกๆวัน แม้ว่าสิ่งรอบตัวจะไม่ได้สมบูรณ์แบบก็ตาม พอเพียงจึงเป็นสุข ไม่ใช่แค่แนวทางของเศรษฐกิจหรือธรรมะ แต่เป็นแนวทางของชีวิต เพราะคนที่รู้จักพอก็คือคนที่เข้าใจในแก่นแท้ของชีวิตว่า ความสุขไม่ต้องวิ่งหา เพียงแค่หยุดและมองลึกเข้าไปในใจ ก็จะพบว่ามันอยู่ตรงนั้นนั่นเอง พอใจในสิ่งที่มี ทำดีในสิ่งที่ควร แล้วปล่อยวางในสิ่งที่เกิน นั่นแหละทางแห่งความสุขแท้ที่ไม่ต้องรอวันใดวันหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ใช้เวลาแบ่งปันใจให้กับธรรมะในวันนี้ หากสิ่งที่ได้ฟังไปทำให้ใจของคุณสงบขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ก็ถือว่าธรรมะได้ทำหน้าที่แล้ว ขอให้ทุกท่านดำเนินชีวิตอย่างพอดี มีความสุขกับสิ่งที่มี และใช้ทุกลมหายใจอย่างมีคุณค่า แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าจากช่องธรรมะวันวัน สวัสดีครับ
ขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยหัวใจที่สงบและความสุขที่ไม่ต้องหาที่มา ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับธรรมะวันวันที่จะเติมธรรมให้หัวใจ วันละนิด